สวัสดีครับมาพบกับครูรองต้นติววิทย์นะครับ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่ สอง ของซีซั่นสองแล้วนะครับ เมื่อคืนเรา ทำกิจกรรมไปแล้วนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ word search นะครับ เรื่องของ crosswords นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในเรื่องของ cloze test ดูนะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดใน human digestive system เนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเอามา rearrange step by step แล้วเนี่ยนะครับ เรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรเอาละครับวันนี้ คุณครูก็จะให้ word bank มานะครับเป็นเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับ cloze test นี้นะนะครับไปดูคำแรกเลยครับคำแรกนะครับคำว่า stomach นะครับนี่เรารู้กันแล้วนะครับ ก็คือกระเพาะอาหารใช่ไหมครับ rectum ไส้ตรง waste ของเสียนะครับ system ระบบ acid นะครับกรด chew นะครับก็คือเคี้ยวใช่ไหมครับ liver ตับ saliva saliva น้ำลายใช่ไหมครับ swallow swallow คือกลืน absorb ดูดซึมนะครับ ดูดซับก็ได้นะครับ food ครับก็คืออาหาร mouth ปากนะครับ large intestine ลำไส้ใหญ่ tongue ลิ้น liquids ของเหลวนะฮะ energy พลังงานนะครับ small intestine ลำไส้เล็ก digestion การย่อยอาหารใช่ไหมครับ pharynx คอหอย และสุดท้ายครับ esophagus นะครับ หลอดอาหารเอาละนะครับ เราจะไปดู cloze test เรื่องราวของเรากันวันนี้นะครับ มีหลากหลาย paragraph ด้วยกันนะครับ เอาละถ้าพร้อมละไปเลยนะครับ All animals need to get need to eat นะครับ สัตว์ทุกชนิดต้องการอะไรครับ need to eat food โอเคนะครับ เมื่อได้แล้วก็ตัดคำแรกออกไปเลยนะครับ need to eat food to get นะฮะ เราต้องการสัตว์รวมทั้งมนุษย์เราด้วยต้องการอะไรฮะ to get energy, right? To get energy to live. But in order to use this food, they have to break it down in a process called แต่ในกระบวนการนี้นะครับ สัตว์ต่างๆ เหล่านี้ต้องการที่จะ break down ก็คือทำให้อาหารเหล่านี้มันเล็กลง กระบวนการนี้เราเรียกว่าอ่าฮะกระบวนการอ่าคุ้นๆเมื่อสักครู่นี้เราตัด energy ไปด้วยนะครับอ่า digestion โอเค digestion, alright. So ต่อนะครับ And so all animals need have a group of connected organs called the digestive อ่าซึ่งในกลุ่มของอวัยวะที่มาทำงานร่วมกันเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าอะไรฮะ digestive เหลือคำหนึ่งก็คือคำว่า system นะครับ system นั่นเองเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีหนึ่งนะ digestive system โอเคนะครับอ่ะไปต่อนะครับ ไปต่อนะ In humans ในมนุษย์ของเรา the process of digestion being in the ในกระบวนในมนุษย์ของเรานะครับ กระบวนการย่อยอาหารเริ่มต้นที่ mouth นะครับ เริ่มต้นที่ปากตัดคำว่า mouth ออกไปก่อนนะ mouth โอเค Where food is is อะไรฮะ is เกิดอะไรขึ้นในปากของเรา is นะ is chew นะฮะ is chew นะกระบวนการที่ปากของเรานะครับ คือกระบวนการที่เกิดการเคี้ยวที่จะทำให้อาหารนั้นมีขนาดเล็กลงนะครับ by อะไร by teeth นะครับ keyword ของมันอยู่ตรงนี้ครับคำว่า by the teeth นะครับนะเพราะนั้นฟันก็ทำหน้าที่ในการเคี้ยวใช่ไหมครับ The อ่า the dot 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 helps by moving these pieces around นะครับจำได้ไหมกิจกรรมที่แล้วที่บอกว่ากล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการ pushing food around นั่นก็คืออะไรครับ นั่นก็คือ tongue นะครับ T O N G tongue helps by moving these pieces around นะฮะ These pieces are covered by นะฮะเพื่อที่จะให้อาหารที่ถูกเคี้ยวเหล่านี้นะครับ กลืนลงไปได้ง่ายไม่ต้องผสมกับอะไร ผสมกับอ่า saliva โอเคไหมฮะ saliva or spit นะครับ คืออันเดียวกันนะ spit ก็คือน้ำลาย saliva ก็คือเป็นเป็นเขาเรียกเป็น academic academic word นะครับเรียกว่า saliva อ่ะ The saliva makes the food slippery so that it is easier to อ่าเมื่ออาหารเหล่านั้นนะครับมันรวมกันกับน้ำลายแล้วนะครับ มันก็จะทำให้เลยครับ easier to นะครับทำให้ง่ายต่อการอ่าต่อการอ่าต่อการ swallow ต่อการกลืนนะครับ It also helps to break down the food นะครับนะโอเคนะครับตอบ paragraph ต่อไป Once the food is swallowed นะครับ เมื่ออาหารถูก swallow กลืนลงไปแล้วนะครับ it passes through the นะอ่าผ่านอะไรครับ ผ่านอะไร ผ่าน ผ่าน ตรงนี้ ผ่าน pharynx นะครับผ่าน pharynx ผ่าน through through the pharynx which is like a gate นะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเสมือนประตู that sends food into the ส่งอาหารไปที่ไหนครับ ส่งอาหารไปที่ esophagus อ่า esophagus and a into the lungs นะฮะซึ่งตรงนี้มันจะมีเขาเรียกเป็นเหมือนกับประตูนะครับ ก็คืออากาศจะส่งต่อไปที่ปอดใช่ไหมส่วนอาหารส่งต่อไปที่ esophagus นะครับ The food travel down the esophagus send into the ผ่านอะไรฮะ เมื่อผ่านจาก esophagus ไปแล้วนะครับ อาหารก็จะไปที่ไหน อาหารก็จะไปที่อ่า stomach นะฮะ stomach ที่กระเพาะอาหาร Once in the stomach, the food is mixed with อาหารที่ลงไปในกระเพาะอาหารแล้วจะต้องถูกผสมกับอะไรครับ ถูกผสมกับ hydrochloric acid อ่าผสมกับ acid and crushed some more นะครับก็คือเป็นการบีบรัดนะครับทำการเอ่อเขาเรียกนะ ย่อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่รวมกับ hydrochloric acid แล้วนะครับ After spending some time in the stomach หลังจากที่ใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ในกระเพาะอาหาร the food is sent into the ก็จะถูกส่งต่อไปไหนครับ จากกระเพาะอาหารส่งต่อไปที่ small intestine นะครับ small intestine ส่งต่อไปที่ลำไส้เล็กนะครับ small intestine อ่า where nutrients are ซึ่งที่ลำไส้เล็กตรงนี้นะครับ นอกจากจะมีกระบวนการย่อยอาหาร ซึ่งน้ำย่อยจะถูกส่งมาจาก pancreas แล้วนะครับ อาหารที่ถูกย่อยแล้วสารอาหารที่ถูกย่อยแล้วก็ทำการอะไรฮะทำการถูกนะฮะถูกอ่า absorb นะฮะ absorb นะถูก absorb หรือถูกดูดซึม The นะฮะ the dot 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 helps by producing some digestive juice called bile นะครับ keyword อยู่ตรงนี้นะครับอวัยวะที่ทำในการผลิตสารช่วยย่อยนะครับ ที่มีชื่อว่าน้ำดี อวัยวะนั้นก็คืออะไรครับอวัยวะที่ทำในการผลิตน้ำดีก็คือ liver โอเคนะครับ liver liver helps by producing some digestive juice called bile โอเคต่อนะครับ Next, the remaining food goes into the นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ อาหารที่เหลือก็จะไปต่อที่ ต่อที่ จากลำไส้เล็กก็ต้องไปต่อที่ large intestine large intestine where the นะครับ ซึ่งที่ตรงนี้นะครับ dot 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 are absorbed เกิดกระบวนการย่อยไหมครับ ในลำไส้ใหญ่ไม่นะครับ แต่จะเกิดกระบวนการที่มีชื่อว่า absorb นะครับ คือการดูดซึมดูดซึมอะไรแหละอ่าดูดซึม liquid หรือของเหลวนั่นเองนะครับ liquid are absorbed. The remaining food is called อาหารที่เหลือจากกระบวนการย่อยจะถูกเรียกว่า มันย่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ เมื่อมันย่อยไม่ได้ มันก็จะกลายเป็น waste นะครับ ของเสียอ่า and it is pushed into the where is waste before leaving the body นะครับ จะถูกส่งต่อไปที่ไหนครับ ก่อนที่จะออกจากร่างกายอ่าก็จะถูกส่งต่อไปที่ rectum rectum โอเคส่งต่อไปที่ rectum where is waste before leaving the body โอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เราก็จะเห็นว่ากิจกรรมนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเข้าใจบริบทของ human digestive system ทั้งหมดว่าโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในร่างกายของในในในระบบนี้อ่าอย่างแรกนะครับ อันนี้เป็นเป็น point of เป็น point of view ของ session นี้ก็คือ food นะฮะเกิดกระบวนการอะไร เกิดกระบวนการ digest ใช่ไหมครับอ่า digest digestion digestion ทำไมต้อง digestion why เพราะต้องการอะไรครับ เพราะต้องการ nutrients เพราะว่าร่างกายของเราต้องการ nutrients nutrient ตรงนี้ให้อะไรครับ ให้ energy ให้ energy energy to อะไร to live นะครับ เพื่อการดำรงชีวิต แน่นอนเนี่ยนะครับ ตรง point of view ตรงนี้นะครับ ก็คือกระบวนการที่หรืออวัยวะที่มา support นะเป็นระบบ system of organ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นที่เรา point of view ของเรื่องนี้นะครับ มันก็คือเนี้ยอาหารเกิดกระบวนการย่อยนะครับ เพื่อให้ได้อะไร เพื่อให้ได้พลังงาน พลังงานเพื่ออะไร เพื่อการดำรงชีวิตใช่ไหมครับ เพื่อให้สารอาหารเพื่อให้ร่างกายของเราได้ได้ใช้ในการดำรงชีวิตรวมทั้งสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับ โดยที่ point of view ของ digestion ก็คือมี system of organs นะครับ ก็คือมีอวัยวะ มีระบบอวัยวะ คืออวัยวะหลาย ๆ อวัยวะเข้ามา support ให้ร่างกายของเราเนี่ยได้ทำงาน เพื่อที่จะให้ได้สารอาหารเพื่อนำไปสร้างเป็น energy to live โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ point of view ของ digestive system โอเคครับสำหรับ season episode ที่สองนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ session ใหม่สำหรับ human body system นะครับ ส่วนจะเป็นระบบอะไรนั้น เดี๋ยวเราติดตามนะครับสำหรับ episode นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ